ชมห้องพักของเราคืนนี้นะครับ ห้องพักของเราอยู่ที่ เดี๋ยวให้ดูชื่อโรงแรมก่อนนะครับ นี่ คำธนา โคโลเนียลโฮเทลเชียงรายนะครับ อยู่กลางเมืองเชียงรายเลย ผมได้ห้องหนึ่งหนึ่งศูนย์ห้านะครับ เดี๋ยวพาเข้าไปชม ตอนนี้เอาของวางไว้ข้างนอกก่อน เพราะว่าอยากให้เห็นห้องแบบที่เขาจัดเสร็จใหม่ๆนะ ดูว่าเป็นยังไง ดูพื้นนะครับ ออกแบบแนว colonial นะฮะ เหมือนกับตึกสมัยก่อน ช่วงยุครห้า ยุคอาณานิคมอย่างเงี้ยนะ อันนี้เพิ่งเปิดเลยนะครับโรงแรมนี้ ปีห้าหกนี่เองนะ ตุลาคม นี่ห้องน้ำนะครับ เฟอร์นิเจอร์ก็ยังใหม่เอี่ยมนะครับ ผ้าเช็ดตัวอยู่ข้างในห้องน้ำนะฮะ แต่สังเกตว่า ห้องอาบน้ำ ประตูโค้งด้วย แล้วก็มีกระเบื้องโมเสสนะฮะ สีสันสดใส ฝักบัวอยู่ทางนี้ เป็นแบบ shower ด้วยนะครับ แล้วก็มีแก้วน้ำอยู่นี่นะฮะ อ่างล้างอ่างล้างหน้า เครื่องอาบน้ำมีอะไรบ้าง สบู่ conditioner แชมพู โลชั่น อันนี้หมวกคลุมผมใช่ไหม อ๋อไม่ใช่ อันนี้สบู่ล้างมือนะครับ cotton bud หมวกคลุมผมนะครับ อันนี้เป็นแปรงสีฟันนะครับ อ่า แปรงสีฟันกับยาสีฟันเซตให้เลย นะ โอ้โห มีปลั๊กไฟในนี้ด้วยนะครับ ดูกระจกซะก่อน กระจกก็เป็นเฟอร์นิเจอร์ที่สวยมากเลย ยังมีรองเท้าแตะให้ด้วยนะครับ นี่ แล้วก็ผ้า ชุด คลุมตัวนะครับ นี่ครับ ไม้แขวนเสื้อ ข้างในมีชากาแฟน้ำเปล่าให้ ปลั๊กไฟมีให้อีกแล้วนะครับ ถือว่าที่นี่ไม่ห่วงปลั๊กไฟนะ ปลั๊กไฟเยอะ มี กาน้ำให้ด้วย ตู้เย็น โอ้โห แล้วตู้นี้มีอะไร เป็นลิ้นชักนะครับ เป็นแบบลิ้นชัก เปิดเอาไว้เก็บของนะฮะ ทีวี เตียงนอนนะครับ นี่ครับ ไฮไลท์ของเราคืนนี้ เตียง big size เลยนะครับ king size ที่หัวเตียงมีโคมไฟ ปลั๊กไฟ โทรศัพท์นะครับ ตกแต่งแบบ สวยมากนะครับ เฟอร์นิเจอร์ที่ใช้ ห้องเรานี่ยังอยู่ใกล้สระน้ำด้วยนะฮะ ห้องที่เรานอนคืนนี้ โอ้เขามีไดร์เป่าผมให้ด้วย นี่ครับ สมุดเล่มนี้จะเป็น วิธีการใช้งานอะไรเนี่ยครับ user code การตั้งรหัส อ๋อ ตู้เซฟนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับโรงแรมต่างๆนะคู่มือ อืม นี่คือหน้าตาโรงแรม โบชัวนะครับ ว้าว กระดาษทิชชู่นะครับ โอ้มีปลั๊กไฟตรงนี้อีกครับ นั่งทำงานได้เลยนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ก็มีปลั๊กไฟครับที่หัวเตียง โอ้โห อ๋อ ตู้เซฟอยู่ตรงนั้นครับ อยู่ตรงเฟอร์นิเจอร์ชิ้นนี้นี่เอง โอ้ ว้าว แล้วก็ทีวีนะครับ ทีวีนี่เป็นระบบดาวเทียมแน่ๆเลยนะครับ มี True อ๋อ เป็นระบบ True Vision Cable นะครับ Fox Movie สยามสปอร์ต True Travel Channel พิมพ์ เอ ซี เอ ที เอ็น เอ็น ด้วย ทีนี้มาดูระเบียงบ้าง นี่ครับ โอ้โห เก้าอี้ริมระเบียงของเรานะครับ ติดสระว่ายน้ำของที่นี่ด้วยนะครับ แล้วมุมนี้ก็เป็นร้านอาหารนะฮะ ของโรงแรม สุดยอดครับวันนี้ ว้าว ตรงนี้นะครับ จะให้ดูว่าที่นี่ใช้ระบบคีย์การ์ดนะครับ ที่คำธาน่าโฮเทลนะครับ แล้วก็เขาจะมี user password Wi-Fi ที่ใช้อินเทอร์เน็ต เป็นฟรี Wi-Fi ให้เราด้วยนะครับ อยู่ที่กุญแจนี่เองนะฮะโอเค